สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้มากับวิดีโอเฉพาะกิจนะครับผมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเฉพาะกิจเลยหลาย ๆ คนถ้าดูแล้วก็มีแนวทางมี guideline ได้เลยนะในวิดีโอนี้ผมบอกว่าเป็นสาระความรู้เลยนะและทุกวิดีโอผมจะสอดแทรกสาระความรู้ตลอดอยู่ที่ว่าใครจะเก็บเกี่ยวได้แค่ไหนโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเพราะอะไรทำไมถึงเป็นวิดีโอเฉพาะกิจนะครับผม คืองี้น้องคนนี้จากนครสวรรค์นะครับผมเขาสั่งแคมผมผมไปแบบเนี้ยเนี่ยแคมผมรถแคมเนี่ยหนึ่งตัว เรื่องมันมีอยู่ว่าเขาสั่งแคมห้าสิบหกวาล์วเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมก็คือบังลมตัวหัวฉีดนะครับผมไป และก็เอาไปใส่ตั้งระยะวาล์วตามที่ตามที่ผมบอกแล้วเขาก็ทักมาว่าพี่ครับรถไม่รู้เป็นอะไรวิ่งไม่ได้เลยครับ วิ่งได้แค่ร้อยเดียวทีนี้ผมก็เลยถามว่าน้องทำอะไรไปบ้างกับรถอ่ะน้องเขาก็บอกว่า อ่าสั่งแคมของพี่ไปแล้วก็รถผมมีเสื้อลูก แล้วผมก็ถามว่าวาล์วน้องทำอะไรบ้างวาล์วเดิมเลยครับ อ่าแล้วสปริงวาล์วล่ะน้องก็บอกว่าสปริงวาล์วนอกโซนิก ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่เหมือนสปริงวาล์วนอกแต่งพวกนี้อยู่แล้วเพราะค่า K หรือว่าหลังวาล์วฝาวาล์วเดิมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ทีนี้ผมก็ถามว่าแล้ววาล์วล่ะฝาล่ะน้องเปิด port ทางเดินดีไอเสียยังไงเขาบอกว่าเดิมๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะตกใจอยู่แล้วแต่ซึ่งผมอะ เจอมาบ่อยลูกค้าสไตล์นี้คือเขาไม่รู้ เขาก็เอายัดฝาวาล์วเดิมเขาเข้าใจว่าสมมติผมพูดว่า ห้าสิบหกอ่าห้าสิบหกมิลไฟเลี้ยวบังลม วาล์วเดิมไล่วาล์วเดิมครับเขาก็เข้าใจว่าวาล์วเดิมก็คือวาล์วเดิมเลยไม่ได้เปิด port อะไรซึ่งมันไม่ได้มันต้องกรีดเบ้าฝาให้ได้ห้าสิบหกมิลฟักเบ้าฝากรีดเบ้าฝาให้ได้ห้าสิบหกมิลเปิดทางเดินไอดีไอเสียนะครับข้างละสองมิลครึ่งหรือสามมิลประมาณโดยประมาณในในลักษณะวาล์วเดิมซึ่งเขา ไม่มีเครื่องแต่งกลัวว่าแต่งแล้วไม่แรงวิ่งไม่ได้เขาเลยให้ผมมาสั่งผมก็คือให้ผมจัดฝาสูบ แล้วก็สปริงวาล์วนอกซึ่งแคมอ่ะนี่ที่ผมตั้งให้ดูเป็น guideline ซึ่งแคมมาเขาสั่งไปแล้ว นะครับผมคือเขาก็สั่งฝาแล้วก็สปริงวาล์ว แล้วก็ลูกปืนแคมเนี่ยผมแถมให้เขาลูกปืนแคมนี้สี่ร้อยห้าสิบนะลูกปืนแคมรอบจัดนะแต่ผมแถมให้เขาเพราะเขาเป็นลูกค้าเก่าผมไงนะครับผมก็ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเออน้องมันไม่เข้าใจจริงๆว่ะน้องมันไม่รู้จริงๆเออแล้วน้องมันก็คุยน่าสงสารอะนะครับผมมันน่ารักอะเออผมก็เลยแบบเออ ก็แถมให้ดูใจถึงมาละนะครับผมทีนี้ก็จะบอก guideline ให้น้องด้วยว่าฝาเนี่ยพี่เซ็ตไปให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวอันนี้ฝาวาล์วยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะเซ็ตเปิด port อะไรให้เรียบร้อยเลยนี่ น้องไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยแล้วทีเนี้ยนะครับผมทีนี้มาถามอีกว่าเรื่องประเก็นฝาแล้วพี่ต้องใส่ไหมอ่าประเก็นฝาทองแดง ถ้ารถเราเป็นลูกคาเซ่เลยหัวแบนๆเลยประเก็นฝาทองแดงไม่ต้องใส่ประเก็นกระดาษ ใส่หนึ่งแผ่นพอ แต่ถ้ารถเรามีหัวนูน ซึ่งฝาชุดนี้น้องเขาบอกว่าลูกเขาอะลูกสูบเขาอะหัวนูนแต่แต่นูนนิดนึง ซึ่งผมเข้าใจว่าต้องประมาณนี้มันคงไม่ใช่นูนแบบ เป็นตัวเป็นเป็นตัวยูเลย ซึ่งจะให้น้องเขาได้เห็นภาพด้วยก็คือ อันนี้เป็นของร้อยสิบไอนะ แต่ว่าหัวลูกให้อยู่ประมาณนี้ เป็นลูกทรงคาเซ่แต่เป็นลูกแต่ง นี่เป็นของร้อยสิบไอนะ แต่ว่ามันก็เหมือนกันนะให้เป็นลูกเนี่ยนูนประมาณนี้ ซึ่งจะรับกับเบ้าฝาอันนี้เลย น้องก็ประเก็นประเก็นทองแดงหนึ่งแผ่นทากาวใส่ได้เลย อ่า ระยะ mark ตัว T เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อ่า ระยะวาล์ว ไอ ดี ไอเสีย ศูนย์จุดศูนย์หก หรือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้งคู่เลยนะครับ บางคนตั้ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เลยนะ มันจะห่างหน่อยจะมีเสียงแคมดังหน่อย เสียงระยะวาล์วอะแต่ได้กำลังอัด ซึ่งถ้ารถของน้องเป็นลูกทรงเนี้ย ใส่ประเก็นฝาทองแดงตามที่พี่บอกเลยนะครับผม ตามนี้นะครับ ท่อนล่างเดิมเลย และก็มาเรื่องเรือนนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ ให้น้องใส่เรือน ซี บี อาร์ เลย ให้น้องใส่เรือน ซี บี อาร์ เดิมๆ standard เลยใบสามสิบอะนะครับผม นะครับผม มันสามสิบกว่าๆอะไรจริงใบเดิมๆอะนะครับ เพราะแม็กมันใส่ได้กับบังลมหมดเลยนะครับ หัวฉีด ถ้าน้องไล่แก๊สน้ำมันแก๊สเก้าห้าใส่หัวฉีดตัว G เลย หัวฉีด G และต่อไปถ้าน้องมีงบเพิ่มปั๊มติ๊ก ห้าจุดห้า บาร์ของที่ร้านไปก็ได้ แปดร้อยห้าสิบ อ่า ประมาณนี้มันไล่ง่ายจบงานง่ายแรงทนนะครับ ในสไตล์รถบังลมนะ แล้วก็แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์น้องก็ต้องมี ไม่นั้นเดี๋ยวคลัตช์มันลื่น อ่า ถ้าน้องมีอันไหนน้องก็ตัดออกไป อ่า แต่เรือนเดิมอ่ะ ถามว่าใช้ได้ไหม ได้ ซึ่งจะเอาเรือนเดิมไปคว้านไปพ่อไปคว้าน มันไม่คุ้มเท่ากับน้องไปซื้อเรือนแบบก๊อปก๊อปอะไรก็ได้ ที่มันใช้ได้ที่เป็น ซี บี อาร์ แบบก๊อปก๊อปเกรดไม่ดีก็ได้ มันก็ยังดีกว่าที่น้องจะใช้เรือนเดิม ซึ่งเรือนเดิมมันไม่พออยู่แล้ว เดิมๆเลยไม่พอ ต่อให้น้องใส่หัวฉีดตัว G ไปตามที่พี่บอกหรือ J ตามที่พี่บอกไป มันก็ไม่พอ พอเข้าใจไหมเพราะเรือนมันเล็ก และลูกมันเป็นห้าหกแล้ว จากห้าสองจุดสี่อ่ะเป็นห้าสิบหกมิลอ่ะ เพิ่มวาล์วด้วยยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามอ่ะ เพิ่มจากขนาดใบวาล์วเดิมมาอีกอ่ะ นะครับ ซึ่งให้ให้ให้น้องทำตามที่พี่บอกยังไงก็แรง น้องจะได้เห็นความแตกต่างและ จี พี เอส มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน จี พี เอส มันมาแน่นอนนะครับร้อย ประกอบขี้หมูขี้หมา ร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบห้าเนี่ยสบายอยู่แล้ว จี พี เอส นะ ขี่สนุกขี่โคตรทนเลย พี่บอกว่าโคตรทนเลยนะผมชุดเนี้ยนะครับผม ทีนี้อ่าทุกอย่างมันจะครบวงจรแล้ว และมันสามารถต่อยอดไปว่าถ้าวันหนึ่งน้องจะอัพเป็นห้าสิบเจ็ดมิล ฝาตอนนี้ก็ยังพอใช้ได้ เพราะพี่เซ็ตเผื่อไว้ให้แล้วนะครับกับแคม อ่า กลายเป็นว่าถ้าต่อไปน้องจะอัพเป็นห้าสิบเจ็ดมิล น้องก็แค่เปลี่ยนเสื้อลูก นึกออกปะอ่า เปลี่ยนเสื้อลูก แล้วก็สปริงวาล์วนอกตัวเนี้ย จากที่ว่าในเซ็ตฝาฝาอันเนี้ยที่น้องใส่เนี่ย สปริงวาล์วน้องเอาไปใส่ได้เลยใช่ไหมถ้าเป็นห้าสิบหกมิล แต่เมื่อไหร่ถ้าน้องอัพเป็นลูกห้าสิบเจ็ดมิลเมื่อไหร่ แหวนรองบาวาล์วไอดีไอเสียน้องเก็บไว้ให้ดีนะ เอารอง แล้วก็ใส่เพิ่มไปมันจะมีค่า K ที่แข็งขึ้นทันทีเลย ง่ายๆไหม ง่ายเลยนะครับผมสเตอร์ก็ยึดไว้เลยนะครับผม สิบสามนะครับผมสิบสาม สามสิบนะครับหรือ สิบสี่ สามสิบเอ็ดไว้ก่อนเลยนะครับขึ้นแรงขึ้นเร็วมาเต็มมาเร็วเต็มเร็วนะครับผมแตะมาแตะมานะครับขี่สนุกด้วย ก็ประมาณนี้อันนี้วิดีโอเนี้ย จริงๆแล้ววิดีโอสไตล์เนี้ยของน้อยๆตั้งน้อยๆไหมเนี่ยคนไม่ค่อยคนไม่ค่อยชอบดูนะแต่มันมีสาระความรู้ตลอดเลย สังเกตดูดิถ้าใครดูวิดีโอผมหลายๆคนนะครับน้องหลายๆคนตั้งแต่ช่อง YouTube ที่ผมทำมาก่อนอะ จนโดนไอ้พวกเวียดนามแฮกไปอะผมจะบอกงี้ว่า หลายๆคนอยู่มหนึ่งมสองจนจบช่าง เรียนช่างเพราะว่าเขาชอบผมเรียนช่างสั่งอะไรให้ให้ขอเงินขอเงินแม่สั่งอะไรจนเปิดร้านซ่อมหลายๆคนเป็นอย่างนั้นนะครับ หลายๆคนเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมภูมิใจเพราะว่า มันเป็นความฝันของเด็กอะนะครับผม บางคนก็ประกอบผิดประกอบถูกไล่ไปเรื่อยจนเจอซึ่งผมบอกไม่มีห่วงสำหรับลูกค้าผมผมไม่มีห่วงอยู่แล้วนะครับผมไม่มีห่วงวิชาอยู่แล้วนะครับผมผมสมัยผมไม่มีนะที่มาเล่ามาบอกแบบเนี้ย ไม่มีนะไม่มี Google ไม่มี YouTube ไม่มี TikTok ไม่มีอะไรเลยนะ วิธีการคือ อยู่อูแล้วก็เหลือบมองว่าเขาทำอะไรเรามีหน้าที่ได้แค่ว่าล้างเสื้อฝ่าเสื้อฝ่ามือดำแค่นั้นแหละล้างน้ำมันล้างคราบเขม่าแค่นั้นแหละไม่มี โอกาสได้ประกอบเครื่องประกอบอะไรกับเขาได้แต่นั่งมองนั่งมองยืนมองเหลือบมองว่าเขาประกอบอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีการบอกไม่มีการสอนนะสมัยก่อนนะครับผมผมบอกว่าสมัยนี้โลกมันกว้าง ได้หาความรู้ได้ง่ายอยู่ที่ว่าใครจะเก็บเกี่ยวได้มากแค่ไหนนะครับทุกอย่างมันเป็นสาระความรู้หมดเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็เสิร์ฟให้น้องเขาพรุ่งนี้นะครับผมให้น้องทำตามที่พี่บอกยังไงรถน้องเขาวิ่งได้แล้วน้องจะรู้สึกว่า เอาเรื่องนะครับผมเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยใครอยากสั่งอะไรก็ ดูหน้าโปรไฟล์ต่อๆพิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้ได้เลยนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับถ้าจะสั่งอะไรนะทุกอย่างมีพร้อมส่งมีทุกอย่างอะที่อยากอยากจะแต่งนะครับผมเอาเป็นว่าก็ไปไปแล้ววัยรุ่นขอบคุณมาก